เกาะติดทุกนโยบายสำคัญของกระทรวงแรงงาน ข่าวสารด้านแรงงานที่จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องผู้ใช้แรงงาน นายจ้าง สถานประกอบการชาวจังหวัดนครสวรรค์ และติดตามข่าวสารของสำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ ในทุกเช้าวันจันทร์ เวลา 9 โมงเช้าเป็นต้นไป ได้ที่ สถานีข่าวแรงงานนครสวรรค์
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้ใช้แรงงานชาวจังหวัดนครสวรรค์ นายจ้างสถานประกอบการ และอาสาสมัครแรงงานทุกท่านครับ วันนี้พบกับรายการสถานีข่าวแรงงานนครสวรรค์เป็นเทปที่ 3 แล้วนะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 และในวันนี้พบกับผมเช่นเคย นายปณทัศน์ โตปัญญสกุล นักวิชาการแรงงานจากสำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ และนับจากเทปนี้เป็นต้นไปนะครับ เราจะเปลี่ยนเวลาการออกอากาศจากเดิมวันอาทิตย์เวลา 9 โมงเช้าเป็นทุกวันจันทร์เวลา 9 โมงเช้าเหมือนเดิมนะครับ ที่แฟนเพจสำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ครับสำหรับข่าวแรกในวันนี้นะครับ เป็นโครงการช่วยเหลือ SME ของรัฐบาลโดยกระทรวงแรงงาน เป็นที่ถูกใจของนายจ้าง และรัฐบาลกำลังเปิดให้ลงทะเบียนเฟส 2 ได้ตั้งแต่บัดนี้นะครับ จนถึงวันที่ 20 ธันวาคม 2564 ครับ วันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ซึ่งกำกับดูแลกระทรวงแรงงาน มีความห่วงใยธุรกิจ SME เป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อโควิด ที่สถานประกอบการขนาดเล็กถึงกลางได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก รัฐบาลจึงมีนโยบายช่วยอุดหนุนเงินค่าจ้างแก่ SME ผ่านโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME ซึ่งหลังจากเปิดรับลงทะเบียนร่วมโครงการเป็นระยะเวลา 1 เดือนนะครับ ได้รับความสนใจและได้รับการชื่นชมจากนายจ้างสถานประกอบการเป็นจำนวนมาก เพราะเกิดประโยชน์กับนายจ้างสถานประกอบการโดยตรง ช่วยให้สถานประกอบการเกิดสภาพคล่อง ทั้งยังช่วยรักษาระดับการจ้างงานให้แก่ลูกจ้างคนไทย โดยมีสถานประกอบการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการมากถึง 223,838 ราย คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ เปิดลงทะเบียนโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME รอบที่ 2 ตามที่กระทรวงแรงงานเสนอนะครับ เพื่อให้นายจ้างภาคเอกชนที่อยู่ในระบบประกันสังคม ตามฐานข้อมูลประกันสังคมมาตรา 33 ที่มีสถานะ Active ที่มีลูกจ้างรวมทุกสาขาไม่เกิน 200 คน ณ วันที่ 16 ตุลาคม 2564 สามารถลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลในอัตรา 3,000 บาท เป็นระยะเวลา 2 เดือน คือเดือนธันวาคม 2564 และเดือนมกราคม 2565 ครับ ข่าวการมอบนโยบายของกระทรวงแรงงาน โดยท่านสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับ
วันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 นางสุภลักษณ์ สรุติรัตน์วรกุล แรงงานจังหวัดนครสวรรค์ เข้าร่วมประชุมกับคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงแรงงาน หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานในส่วนภูมิภาค และสำนักงานฝ่ายแรงงานในต่างประเทศ เพื่อรับฟังนโยบายกระทรวงแรงงานประจำปีงบประมาณ 2565 โดยนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ผ่านระบบการประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ ทั้งนี้กระทรวงแรงงานได้กำหนดนโยบายเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการให้เห็นเป็นรูปธรรมโดยเร็วจำนวน 5 ข้อ ได้แก่ 1. ยกระดับกระทรวงแรงงานเป็นกระทรวงเศรษฐกิจ 2. กระตุ้นการจ้างงานตามความต้องการในระบบเศรษฐกิจใหม่ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ 3. บริหารจัดการแรงงานต่างด้าวอย่างเป็นระบบ 4. เร่งรัดปรับปรุงแก้ไขพระราชบัญญัติประกันสังคมให้สอดคล้องกับบริบทสถานการณ์ปัจจุบันและรองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต 5. ดูแลให้แรงงานและนายจ้างสามารถทำงานในสถานการณ์ที่มีการระบาดของโรคโควิด -19 ได้อย่างปลอดภัยและเป็นปกติสุข และได้กำหนดนโยบายสำคัญที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องจำนวน 7 ข้อ ได้แก่ 1. พัฒนาทักษะแรงงานให้เป็นแรงงานคุณภาพ เตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดประเทศและรองรับเศรษฐกิจใหม่ 2. บริหารจัดการแรงงานในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ และในอุตสาหกรรมเป้าหมาย 3. ต่อยอดการประกอบอาชีพ ยกระดับรายได้ และเศรษฐกิจชุมชน ทั้งในพื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 4. ยกระดับการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน เพื่อปลดล็อก Tier 2 Watch List 5. พัฒนาปรับปรุงและส่งเสริมการคุ้มครองแรงงาน ระบบสวัสดิการและหลักประกันทางสังคม และยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย อาชีวอนามัยในการทำงาน ให้สอดคล้องกับสภาวะสังคม เศรษฐกิจ และรูปแบบการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไป 6. บริหารจัดการแรงงานนอกระบบ แรงงานกลุ่มเปราะบาง แรงงานผู้สูงอายุ และคนพิการ ให้ได้รับสิทธิและความคุ้มครองด้านแรงงาน สวัสดิการและหลักประกันทางสังคมอย่างเท่าเทียม มีรายได้ที่เหมาะสม และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ของประเทศ นำไปสู่การฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืน และ 7. พัฒนาระบบฐานข้อมูลด้านแรงงานกระทรวงแรงงาน Big Data และบูรณาการข้อมูลภาครัฐ เพื่อการบริหาร วางยุทธศาสตร์ด้านแรงงาน และหลักประกันทางสังคมอย่างเป็นระบบ
ข่าวต่อมาเป็นเรื่องเตือนจากกระทรวงแรงงานนะครับ ไปยังนายจ้างว่าห้ามใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย หลังวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้หากมีการตรวจพบจะดำเนินคดีตามกฎหมายครับ ท่านสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ซึ่งกำกับดูแลกระทรวงแรงงาน มอบหมายกระทรวงแรงงานบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว3สัญชาติได้แก่กัมพูชา ลาว และเมียนมา ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเป็นระบบ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของนายจ้าง สถานประกอบการที่ขาดแคลนแรงงาน พร้อมกับควบคุมป้องกันมิให้เกิดการแพร่ระบาดในกลุ่มแรงงานข้ามชาติ ซึ่งมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2564 ที่ผ่านมานั้น เห็นชอบให้กระทรวงแรงงานดำเนินการตรวจสถานที่ก่อสร้าง สถานประกอบการ โรงงาน และสถานที่ทำงาน เพื่อให้คำแนะนำการปฏิบัติตนตามมาตรการทางสาธารณสุขแก่นายจ้าง และแรงงานต่างด้าว เป็นระยะเวลา 30 วัน ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายน 2564 เก็บตกแรงงาน 3 สัญชาติที่มีสถานะไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อให้ดำเนินการเข้าสู่ระบบการจ้างงานตามกฎหมายประเทศไทย และได้รับการดูแลตามสิทธิที่พึงมี แต่นับจากนี้หลังจากวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 กระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และหน่วยงานความมั่นคง ซึ่งมีทั้งฝ่ายปกครอง ทหาร และตำรวจ จะตรวจสอบ ปราบปราม จับกุม และดำเนินคดีคนต่างด้าวที่ทำงานผิดกฎหมายอย่างจริงจัง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่น ก็ได้มีนโยบายในการช่วยเหลือ โดยให้มีการปรับเปลี่ยนมาตรการข้อบังคับข้อคำสั่งต่างๆ ให้มีความยืดหยุ่นและสอดคล้องกับสถานการณ์ เพื่อที่จะบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวให้เข้าสู่ระบบการจ้างงานที่ถูกกฎหมาย และได้รับสิทธิอันพึงมีครับ แต่นับจากหลังวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ กระทรวงแรงงานจะดำเนินการตรวจค้นอย่างจริงจังนะครับ และดำเนินคดีตามกฎหมายหากพบว่ามีการใช้แรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายครับ ข่าวต่อไปของวันนี้นะครับ เป็นข่าวการประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ครั้งที่ 11 ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ครับ นางสุภลักษณ์ สลุติรัตน์วรกุลแรงงานจังหวัดนครสวรรค์จัดประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ครั้งที่ 11/2564 เพื่อสรุปผลการดำเนินงานการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ และรายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายสำคัญ นโยบายของกระทรวงแรงงาน โดยมีนางสาวชุติพรเสชัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธาน ณ ห้องประชุม 203 ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งในวันนั้นก็มีการรายงานสถานการณ์เตือนภัยด้านแรงงาน และรายงานผลการดำเนินการในกิจกรรมต่างๆ ซึ่งมีสถานการณ์ด้านแรงงานที่น่าสนใจคือ
ในเดือนตุลาคม มีการจดทะเบียนนิติบุคคลตั้งใหม่จำนวน 35 แห่ง เงินลงทุน 103 ล้านบาท ประกอบด้วย บริษัทจำกัดจำนวน 18 แห่ง และห้างหุ้นส่วนจำกัดจำนวน 17 แห่ง และก็มีกิจการที่หยุดกิจการเนื่องจากเหตุสุดวิสัยจำนวน 6 แห่ง เมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าคือ 6 แห่งเช่นกัน มีอัตราคงที่ กิจการที่มีการลดจำนวนลูกจ้างจำนวน 24 แห่ง มีผู้ถูกเลิกจ้างจำนวน 249 คน และมีผู้มาขึ้นทะเบียนผู้ว่างงานกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครสวรรค์จำนวน 222 คน และมีตำแหน่งงานว่าง 315 คน และได้รับการบรรจุใหม่ 149 คน และในวันเดียวกันนี้ นางสุภลักษณ์ สรุติรัตน์วรกุล แรงงานจังหวัดนครสวรรค์ ได้จัดประชุมคณะกรรมการศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบความเดือดร้อนด้านอาชีพ กระทรวงแรงงานประจำจังหวัดนครสวรรค์ ครั้งที่ 1/2564 เพื่อพิจารณาแผนงาน โครงการ งบประมาณ ตามโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพ ประจำปีงบประมาณ 2565 โดยมีนางสาวชุติพรเสชัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธาน ณ ห้องประชุม 203 ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ ทั้งนี้ที่ประชุมมีมติอนุมัติหลักการ แผนงานโครงการ งบประมาณตามโครงการรวม 6 อำเภอ จำนวน 13 โครงการ เป้าหมาย 210 คน เป็นเงิน 270,000 บาท ประกอบด้วยกิจกรรมจ้างงานเร่งด่วนจำนวน 3 อำเภอ รวมทั้งสิ้น 5 โครงการ และกิจกรรมพัฒนาทักษะฝีมือ รวม 4 อำเภอ จำนวน 8 หลักสูตร และก็มาถึงช่วงสุดท้ายของสถานีข่าวแรงงานในวันนี้นะครับ เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ด้านแรงงานที่จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ ประกันสังคมเปิดโอกาสให้เปลี่ยนสถานพยาบาลประจำปี 2565 ได้ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2564 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 โดยกรอกแบบเลือกสถานพยาบาลในการรับบริการทางการแพทย์ สปส 9-02 ยื่นต่อสำนักงานประกันสังคมได้ทุกแห่ง หรือยื่นแบบทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่ www.sso.go.th หรือแอปพลิเคชัน SSO Connect ผู้ประกันตนสามารถแจ้งเปลี่ยนสถานพยาบาลได้ 3 ช่องทางนะครับ ดังนี้ 1. www.sso.go.th 2. แอปพลิเคชัน SSO Connect และ 3. สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศครับ และข่าวต่อมานะครับ สำนักงานประกันสังคม ประกาศแจ้งเตือนผู้ประกันตนให้รีบไปใช้สิทธิ์ทำฟันฟรี ก่อนหมดเขตสิ้นปี 2564 นี้ สามารถทำฟันได้โดยไม่ต้องสำรองจ่าย เพียงแจ้งสิทธิ์กับสถานพยาบาลที่ร่วมโครงการที่มีสติ๊กเกอร์คำว่า สถานพยาบาลแห่งนี้ให้บริการผู้ประกันตนกรณีทำฟัน ซึ่งครอบคลุมบริการทันตกรรมดังต่อไปนี้ครับ 1. กรณีถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูน และผ่าฟันคุด สามารถใช้สิทธิ์ได้ในอัตราไม่เกิน 900 บาทต่อปี 2. กรณีใส่ฟันปลอมชนิดถอดได้บางส่วนจำนวน 1-5 ซี่ เบิกได้เท่าที่จ่ายจริง ในวงเงินไม่เกิน 1,300 บาท จำนวนมากกว่า 5 ซี่ เบิกได้เท่าที่จ่ายจริง ในวงเงินไม่เกิน 1,500 บาท กรณีใส่ฟันปลอมชนิดถอดได้ทั้งปาก ฟันปลอมชนิดถอดได้ทั้งปากบนหรือล่าง เบิกได้เท่าที่จ่ายจริง ในวงเงินไม่เกิน 2,400 บาท ภายในระยะเวลา 5 ปี นับตั้งแต่วันที่ใส่ฟันเทียม ฟันปลอมชนิดถอดได้ทั้งปากบนและล่าง เบิกได้เท่าที่จ่ายจริง ในวงเงินไม่เกิน 4,000 บาท ภายในระยะเวลา 5 ปี นับตั้งแต่วันที่ใส่ฟันเทียม ทั้งหมดนี้คือข่าวสารด้านแรงงานที่จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการสถานีข่าวแรงงานนครสวรรค์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
เกาะติดทุกนโยบายสำคัญของกระทรวงแรงงาน ข่าวสารด้านแรงงานที่จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องผู้ใช้แรงงาน นายจ้าง สถานประกอบการชาวจังหวัดนครสวรรค์ และติดตามข่าวสารของสำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ ในทุกเช้าวันจันทร์ เวลา 9 โมงเช้าเป็นต้นไป ได้ที่ สถานีข่าวแรงงานนครสวรรค์